ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างอย่างไรน้ำหนักเป็นยังไงครับ
ค่ะน้ำหนักตอนท้องเนี่ยหนักอยู่ที่85กิโล
ครับ
นะคะคลอดลูกไป10ปีน้ำหนักก็ลดมาเหลือแค่72ก็ไม่สามารถลดลงไปเดิมทีก่อนท้องเนี่ยหนักแค่40กว่า
ครับ โอ้โห
49 50เองค่ะแล้วก็ขึ้นเยอะมาก
40กว่าเพิ่มขึ้นไปถึง 85
ใช่ค่ะใช้ตัวใหญ่มากดำปีเลย <laughs> ตัวดำแล้วก็ตัวใหญ่มาก
โอ้โหแล้วก็เสร็จปั๊บก็ออกมาคลอดลูกแล้วน้ำหนักก็ลงมาเหลือแค่72
ค่ะ ค่ะ ลงไปแค่10กว่ากิโลเองนะคะ
แสดงว่าไม่ลดลงแล้ว
ก็ไม่ลดลงแล้วอยู่อย่างนั้นเป็น10ปี
ทำยังไงบ้างครับ ออกกำลังกายลดอาหารกินยา
ทำยังไงบ้าง แทบ ไม่กินยาลดความอ้วนค่ะเพราะไม่ชอบ
ลดน้ำหนัก ไม่ชอบ
จ้ะแล้วก็ไม่ออกกำลังกายเพราะเป็นคนขี้เกียจแล้วก็งานเยอะ
ครับ
นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลยนะคะอาหารก็ไม่ได้คุมค่ะชอบทานอาหารที่กล้าตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนะเห็นน้องคนหนึ่งนะคะที่มาทำงานด้วยกันแล้วก็เธอก็หน้าใสขึ้นหุ่นเธอก็ดีขึ้นก็เลยถามเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็เลยกล้าเปิดใจแล้วบริษัทมีโครงการนี้ขึ้นมาพอดีเลยแล้วก็ต้องการอยากใช้ของฟรีด้วยนะคะก็เลืยนะคะขอเข้าร่วมโครงการ
ครับ อ ม สูตรที่ว่าเนี่ยทำอะไรบ้างครับดื่มกินหรือว่านวดทาอะไรบ้าง ไม่ผมอยากรู้เหมือนกันจะได้ไปใช้บ้าง
ตอนนี้เข้าโครงการนะคะค่ะ ค่ะคุณต้นตอนนี้เข้าโครงการนะคะพี่สุเพียงดื่มน้ำมังคุดนะคะก่อนอาหารมื้อเย็น
ครับ
นะคะวันละ1ขวด
อือฮึ
นะคะ28วันนะคะแต่ก่อนที่จะได้เข้าโครงการเนี่ยก่อนที่จะได้ดื่มเนี่ยจะต้องโดนเจาะเลือดก่อน
ครับ อ่า
นะคะเพื่อเป็นกระบวนการของทางนักวิทยาศาสตร์นะใช่ค่ะนะคะเพื่อว่าเดี๋ยวหลังจากทานแล้วเป็นยังไงอาทิตย์แรกเนี่ยนะคะที่พี่สุทานไปคือวันแรกที่ทานเนี่ยคือสิ่งที่ประทับใจมากเลยนะก็เป็นคนเนี่ยท้องผูกถ่ายไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทานไปเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากถ่ายมากเลยทำไมรู้สึกมันพอเข้าไปถ่ายแล้วรู้สึกมันโล่งนะคะแล้วมันออกมาเนี่ยไม่สวยเลยนะคะดำมากแล้วก็เหม็นมากเลยนะคะ
เวลาพิสูจน์ อืม
นั่นคือมีความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราเอาของที่มันสะสมออกมาใช่ค่ะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ3วัน
ครับของเสียออกมาจริงๆเลยนะฮะ ครับ
นะคะ3วันหลังจากนั้นทุกอย่างก็คือปกติ
3 วันนี้พฤติกรรมรับประทานการใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไม่ต้องงดอาหาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่งดอาหารอะไรเลยเป็นคนที่ไม่ชอบงดอาหารอยู่แล้ว
อ่าฮะ ตอนนี้ตอนนั้นหนัก72นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เสร็จแล้วผ่านไป
ตอนนั้นที่เริ่มโครงการนี่รู้สึกจะประมาณ65แต่ว่า72 เนี่ยเป็นมา10กว่าปี
65 ครับ1 เดือนผ่านไป
ค่ะก็สัดส่วนนะคะกางเกงที่เคยใช้เอว32นะคะลดลงทันทีอยู่ประมาณ28และ29
โอ
แล้วก็มาอ้ยู่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะ
ไม่ได้ไปซิทอัพไม่ได้ไปวิ่งจ็อกกิ้ง
เป็น อย่างที่บอกนะคะเป็นคนรักตัวเองค่ะต้องการทำอะไรทำแค่นั้นกินกับนอน
กินกับนอน
<laughs> นะคะไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะแล้วก็แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะแล้วก็ที่เคยต้องใส่เสื้อเวลาใส่เสื้อโปโลแบบเสื้อยืดเสื้อทำงานหรืออะไรแบบนี้ตัวเองต้องใส่ไซส์ผู้ชาย
<laughs> ครับ ครับ
คือไซส์ตรงๆแล้วก็ที่มีกระเป๋าอะนะคะได้แค่นั้นอยากจะใส่สวยๆที่เอวอ่อนๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างใส่ไม่ได้แต่ขอโทษตอนนี้นะคะซื้อเลยชดเชย6ตัวใส่6วันนะคะต่อเนื่องมีเอวมีอะไรขึ้นมานะคะรู้สึกโอ้
สลิมฟิตไม่ได้ อืม โอ้โห มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นค่ะมั่นใจ